งานมื้อนี้ก็จะรื้อนะคะรื้อ รื้อต้นหม่อนออกจากต้นเฟื่องฟ้านะคะ อ่า หม่อน หม่อนลูกยาวยาวว่าซั่นเถาะมื้อนี้แต่ว่าก็บ่ได้ทิ้งนะคะ จะตัดแต่ใบออกแล้วก็จะเอาต้น หรือว่าลำต้นของเพิ่นน่ะไปปลูกไว้
มื้อนั้นแฮ่
เพื่อว่าสิได้เห็นหน่วยนะคะ
งหัวขวน เพิ่นเล่นลี่
มื้อนี้งานของเราก็นี่ค่ะ มุมนี้แหละมื้อนี้อยู่ในมุมนี้ก็ อ่า เอาต้นหม่อนออกแล้วก็จะปักใหม่นะคะ งานในสวนก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แต่ละมื้อ อ่า
อย่าเข้ามา
ก็ทำเป็นครอบครัวเนาะ อ่า แม่มุกก็ทำไป ลูกๆ เด็กๆก็เล่นไปนะคะ <laughs> เล่นนะคะ นี่คือการเล่นนะคะพี่น้องคะ บ่แม่นการใช้งานนะ ไม่ใช่การใช้งานเด็กนะคะ นี่คือการเล่นของเด็กนะคะ อ่า อันนี้พ่อก็ทำ ทำงาน แม่ก็ทำงานอยู่คนละมุมนะคะ
ย้อนหยังกระซ่างล่ะบ่ใส่
ย้อนดอกเตา เราจะที่ท่านปลูก ปลูกห้าง
อยู่ใต้เจ้าของ
คุยดู แต่ว่าปลูกเจ้ามันตั้งล้นปากกันไป เราตั้งอัดปาก
โอ้ยบ่มีโน่นแล้วยังตั้งติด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 เลย
เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดใหม่ปลูกใหม่หน่อยเนาะ
โอ้โหเราเฮ็ดบ่เฮ็ดแต่เราตั้งติดเลยเด้ ซีด หาต้นหาต้นเว้นหาต้นเว้นที่ปลูกกระถางสิบเอ็ดอะ
เออเราต้องถามเดี๋ยวเอาอย่างอื่นเขาถามอ่ะสวนนั่นสวนไปน้ำกู
ไป
ไปหา
แต่สมมติมีหมดวะ
แม่
ไปยัง
นั่นแหละการไปดูไปดูแลดู
ไปยังไปซุมือไปยังไปซุมือกัน
ความหมายมัน ฮะ เอ้าไม่ดูหนึ่งของเราหลายเดี๋ยวนี้นั่นไม่นุชเราไม่เห็นถุง เฮ็ดเราไปให้วัด เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเลยเจ้าของเขาทำ
เพราะว่ามันบริขายดีเหมือนแต่ก่อนแล้ว มันขายได้อยู่จบขายก็ว่าไปเก็บเงินนิดเงินหน่อย มันบ่แม่นงานใหญ่สินะมันมันบ่คือแต่ก่อนนี่ก็บ่เป็นหยังดอกมันก็ความคิดของไผของมัน
เดี๋ยวมันเสียหน่อย ว่าจะได้ขายเยอะ
เรื่องปีนี้ปีหน้าจะสิได้ขาย คนไปเห็นองค์พญานุนอุ้ยปีหน้าที่มันคนสิบ่ผ่าน
เนี่ยของเฮ็ดผมก็จะของ
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าอันนั้น บ่ได้ว่าอันเนี่ยคนประเทศนี้จะเฮ็ดคือกันมันก็ยังงาม อันนี้ก็คือคือจังซี่
ข้อยว่านำสิบ่คุ้มพอเฮ็ดเฟื่องฟ้า